กัมพูชายกมือไหว้โลกอีกครั้ง ชายแดนพัง ถึงเวลาขอตังรอบใหม่ จากสนามรบสู่โต๊ะขอทาน พังแล้วต้องให้โลกซ่อม โอดโอยแบกค่าซ่อมบ้านเรือน ซ่อมโรงเรียนไม่ไหว โอ้โห ก็น่าแปลกนะครับฮุนเซนมีปัญญาจัดหาอาวุธ แต่มีงบไม่พอดูแลประชาชนตัวเอง ดูท่าแล้วโลกจะยังเสริมงบให้เมืองสแกมเมอร์อย่างเขมรหรือไม่ เดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปครับ
อือหือ นี่เหมือนหลอกเอาเงินนานาชาติมาซื้ออาวุธต่อเลยนะคะ
ใช่ครับ จบศึกปุ๊บฮุนเซนเปิดฉากไหว้โลกปั๊บ คือหลังจากไทยกับกัมพูชาตกลงหยุดยิงกันได้เมื่อวันที่ 27 ธันวาคมปี 2568 ล่าสุดมีแหล่งข่าววงในบอกว่า ถึงเวลาที่ฮุนเซนไปกราบกรานขอเงินชาวโลกเขาอีกรอบแล้วหรือเปล่า เหมือนสมัยที่เขาเพิ่งจบสงครามกลางเมืองใหม่ๆ ซึ่งเหตุผลที่เขาอ้างในการจะไปขอความช่วยเหลือรอบนี้ คือเขาบอกว่าความเสียหายจากที่ยิงปะทะกับไทยเราตั้งแต่กลางปี ลากยาวมาจนพีคสุดๆ เมื่อเดือนธันวาคม มันทิ้งแผลลึกกว่าที่คิด ไม่ใช่แค่ทหารที่เจ็บ แต่เขาเคลมว่าพลเรือนเดือดร้อนหนัก บ้านพัง พื้นที่เกษตรเสียหาย โรงเรียน สะพาน ในจังหวัดพระวิหาร จังหวัดอุดรมีชัย และจังหวัดไพลิน เละเจ๊ะไปหมด เขาเลยมองไปที่แผนที่เขาถนัด นั่นคือการแบมือขอเงินโลกอีก
แม่ทำที่ในพนมเปญหรือสีหนุวิลตึกยังผุดเป็นดอกเห็ดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ การที่เขาเอาสถานการณ์ชายแดนปะทะกัน ซึ่งจริง ๆ มันเป็นเรื่องจำกัดพื้นที่ มาเปรียบเทียบกับสงครามกลางเมืองที่คนตายเป็นล้านในอดีตเนี่ย มันเกินเบอร์ไปมากครับ คือเขาพยายามจะบิ้วอารมณ์ให้ประชาคมโลกเห็นภาพว่า เขาเป็นเหยื่อที่น่าสงสารกำลังจะตายเรียกร้องหาคนช่วย ทั้งที่ความจริงเศรษฐกิจในเมืองหลวงอย่างพนมเปญหรือเมืองท่าซีฮานุวิลตึกก็ยังอยู่ รถหรูก็วิ่งกันสบาย แต่พอชายแดนมีปัญหากลับร้องโวยวายเหมือนประเทศจะล่มสลาย เขาจะดึงดราม่าเพื่อเปิดทางสะดวกในการขอเงินบริจาคเข้ากระเป๋า
เพราะครั้งก่อนมันเคยได้ผลสินะคะ
ถูกเป๋งเลยครับ สมัยก่อนตอนเขาจบสงครามกลางเมือง โลกเทเงินลงไปช่วยมหาศาล เขาคงคิดว่ามุกเดิมจะใช้หากินได้ตลอดกาลแต่อย่าลืมนะครับ วันนี้บริบทมันเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่ยุคเขมรแดงแล้ว
ในเมื่อเขมรเลือกข้างและพึ่งพาจีนมาตลอด แต่ทำไมถึงยังกล้ากลับมาแบมือขอเงินจากชาติตะวันตกอีกล่ะคะ
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเหลี่ยมจัด ปกติเวลามีโครงการก่อสร้าง ลงทุนหรือซื้ออาวุธเขมรหันหน้าไปหาพี่จีนตลอด ชนิดที่เรียกว่าแนบแน่นสุดๆ แต่พอถึงเวลาบ้านพัง หรือเกิดวิกฤตที่ต้องใช้เงินเยียวยาแบบให้เปล่า กลับหันหน้ามาหาโลกตะวันตก หาสหรัฐ หา EU หาญี่ปุ่นหน้าตาเฉย คือเงินลงทุนเอาจากจีน เพราะจีนไม่ถามเยอะ แต่เงินซ่อมแซมฟรีๆเอาจากตะวันตก เพราะตะวันตกขี้สงสาร
แบบนี้มันเหมือนการหลอกใช้กันชัดๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ คือตอนดีๆ ก็ไปสู่หกจีน แต่พอลำบากจะมาขอให้ตะวันตกช่วย ทั้งที่ตัวเองเพิ่งจะด่าตะวันตกเรื่องสิทธิมนุษยชนไปหยกๆ นี่คือการหลอกลวงโลกให้มารับภาระแทนลูกพี่ใหญ่ของตัวเองครับ ทั้งที่ควรจะไปขอจีน หรือเพราะจีนช่วงนี้กระเป๋าแฟบเหมือนกัน เลยต้องสมสารกลับมาหาของตายอย่างตะวันตก แล้วไอ้ตัวเลขผู้พลัดถิ่นกว่า 500,000 คนและความเสียหายมหาศาลเนี่ย ฟังแล้วต้องหาร 10 หารร้อยเลยครับ จังหวัดชายแดนอย่างพระวิหาร อุดรมีชัยหรือไพริน ประชากรเขาไม่ได้หนาแน่นขนาดเมืองหลวงครับ ข้อมูลปี 2567-68 นี่ ประชากรพระวิหารมีอยู่ประมาณ 250,000 คน อุดรมีชัยก็ราวๆ 200,000 กว่าคน ไพลินนี่ยิ่งน้อยใหญ่แค่ 7-8 หมื่นคน รวมๆกัน 3 จังหวัดเนี่ย ประชากรก็มีอยู่ประมาณ 600,000 คนครับ
เอ้าถ้างั้นที่บอกว่าอพยพ 500,000 คนนี่มันแทบจะย้ายคนทั้งจังหวัดออกมาหมดเลยสิคะ
นี่แหละครับ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ การอ้างว่าคน 500,000 คนหรือเกือบทั้งจังหวัดต้องอพยพเนี่ย มันคือการปั่นตัวเลขชัดๆ เพื่อให้ยอดความเสียหายมันดูวิกฤตระดับชาติ เพื่อให้ตัวเลขในใบเสร็จขอเบิกเงินมันสูงขึ้น คือถ้าบอกว่าเสียหายแค่หลักพันคน โลกอาจจะส่งแค่ข้าวสารอาหารแห้งมาให้ แต่ถ้าบอกว่า 500,000 คน โอ้โห อันนี้ต้องระดับเงินกู้พันล้านดอลลาร์แล้วครับ
เหลี่ยมจัดขนาดนี้จะมั่นใจได้ยังไงคะว่าเงินเยียวยาจะถึงมือประชาชนจริงๆ
ไม่มีทางมั่นใจได้แน่นอนครับ เขมรขึ้นชื่อเรื่องคอร์รัปชันอยู่แล้ว ดัชนีความโปร่งใสนี่ร่วงอยู่ท้ายตารางโลกมาตลอด เงินช่วยเหลือที่ผ่านมือรัฐบาลชุดนี้ก็เหมือนหายวับไปกับตา โครงสร้างประเทศเขาถูกผูกขาดโดยกลุ่มอำนาจเก่าและเครือญาติ ธุรกิจสีเทาอย่างบ่อนคาสิโน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็มีเส้นสายโยงใยกับคนมีสีมีอำนาจทั้งนั้น ถ้าโลกส่งเงินไป เงินพวกนั้นก็อาจจะกลายเป็นรถสปอร์ตคันใหม่ของผู้มีอิทธิพล แทนที่จะเป็นหลังคาบ้านชาวบ้าน
อ่า
ประวัติศาสตร์มันฟ้องครับ เงินกู้สร้างถนน ถนนก็พังใน 2 ปี เงินสร้างโรงเรียนก็ได้แค่โครงปูน แล้วเงินเยียวยาที่ตรวจสอบยากแบบนี้ยิ่งหวานเลยครับ อาจจะมีการตั้งโครงการผี รายชื่อผู้ประสบภัยผีขึ้นมาเบิกงบ แล้วเงินก็ไหลเข้าบัญชีลับที่เกาะเคแมนหรือสิงคโปร์แทน ประชาชนจริง ๆ อาจจะได้แค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคนละลังแล้วจบข่าว
รัฐบาลฮุนนี่เห็นวิกฤตเป็นช่องทางทำมาหากินไปแล้วนะคะ
ใช่ที่สุดครับ คือตัวเองบริหารพลาดเอง หรือมาสร้างเรื่องกับไทยเราเองจนบ้านพัง แต่กลับคิดว่าให้พังไป เดี๋ยวไปขอเงินฝรั่งมาซ่อม เผลอๆได้เงินมาเยอะกว่าค่าซ่อมจริงอีกกำไรเห็นเห็นครับ หากินกับวิกฤตชัดๆ เขมรเนี่ยเสพติดเงินช่วยเหลือ ODA มาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น จนกลายเป็นนิสัยถาวรไปแล้วว่า มีปัญหาปุ๊บ แบมือปั๊บ ไม่เคยยืนด้วยลำแข้งตัวเองอย่างจริงจัง
ถ้าทั่วโลกยังยอมจ่ายเงินช่วยรอบนี้ ก็เหมือนสนับสนุนให้เขมรไม่ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำตัวเองเลยสิคะ
แน่นอนครับเขมรเนี่ยเริ่มยิงเราก่อนแท้ๆ พอไทยเรายิงสวน ก็ดันวิ่งโล่ไปฟ้องโลกว่าเราทำบ้านเขาพัง ถ้ายังมีคนยอมให้เงินอีก เขาก็จะเรียนรู้ว่ายิงได้ แล้วถ้าบ้านพังก็มีคนซ่อมให้ ฟรีด้วย ต่อไปเขาก็จะทำอีกครับ การให้เงินช่วยเหลือในกรณีนี้ทำให้เขมรรู้สึกว่าตัวเองไม่ต้องรับผิดชอบผลการกระทำใด ๆ เลย อยากจะรบก็รบ อยากจะปะทะก็ปะทะ แล้วทำไมประชาคมโลกต้องมาแบกรับค่าใช้จ่ายจากเหตุการณ์ที่เขมรเป็นคนก่อล่ะครับ ทั้งที่งบประมาณทหารของกัมพูชาก็มี
มีเงินซื้ออาวุธตลอด แต่พอชาวบ้านเดือดร้อนกลับไม่มีงบประมาณ
ใช่เลยครับ ปีปีหนึ่งงบกลาโหมเขมรเนี่ยสูงขึ้นตลอด ซื้อทั้งจรวด ปืนใหญ่ รถถัง แต่พอชาวบ้านเดือดร้อนจากการรบที่ตัวเองก่อ กลับบอกไม่มีเงิน คือเงินซื้อกระสุนมี แต่เงินซ่อมบ้านไม่มีครับ นี่มันคือภัยที่รัฐบาลเขมรทำเองแท้ๆ ถ้าเจียดเงินซื้อจรวดหลายลูกเอามาสร้างบ้านให้ชาวบ้านนี่ได้เป็นหมู่บ้านเลยนะครับ แต่เขาไม่ทำ เหมือนกับว่าเอาเงินหลวงไว้ซื้อปืน ส่วนเงินโลกมีไว้ซ่อมบ้าน มันเป็นการผลักภาระชัดๆครับ
ภาพลักษณ์เขมรนี่ก็เป็นแหล่งซ่องสุมแก๊งสแกมเมอร์อยู่แล้วนะคะคำขอความช่วยเหลือครั้งนี้จะดูเหมือน big deal ต้มตุ๋นในสายตาชาวโลกหรือเปล่า
อันนี้ใช่ที่สุดครับ ประเทศที่มีชื่อเสียงว่าเป็นรังโจรไซเบอร์ เป็นฐานทัพของแก๊งสแกมเมอร์ที่โทรไปหลอกเงินคนทั่วโลก วันดีคืนดี ประเทศนี้มาขอเงิน ใครมันจะไปเชื่อครับ สายตาชาวโลกตอนนี้มองเขมรด้วยความระแวงว่านี่จะเป็น big deal หรือเมกะโปรเจกต์ต้มตุ๋นระดับรัฐบาล เหมือนกับว่าพอแก๊งคอเซลหลอกรายย่อยได้แล้ว รัฐบาลเลยจะมาหลอกรายใหญ่ต่อ คือความน่าเชื่อถือมันติดลบไปแล้ว พอมีข่าวขอความช่วยเหลือ คนเขาก็ต้องคิดแล้วว่า เงินนี้จะเอาไปช่วยคน หรือเอาไปอัปเกรดแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันแน่
อือหือ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขมรไม่เคยยืนได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ
คือถ้าย้อนไปดูอดีต 30 ปีที่ผ่านมาเงิน ODA หรือเงินช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาไหลเข้าเขมรเป็นหมื่นหมื่นล้านดอลลาร์ ถ้าเงินพวกนี้ถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ป่านนี้เขมรต้องเจริญกว่านี้เยอะแล้วครับ แต่นี่ยังต้องมาขอเงินซ่อมบ้านอยู่เลย มันพิสูจน์แล้วว่าการถมเงินไม่ช่วยอะไร ถ้าถังมันรั่ว มันสร้างวัฒนธรรม wait and see คือรอว่าปีนี้ญี่ปุ่นจะให้อะไร ปีนี้ EU จะให้อะไร ไม่คิดจะสร้างระบบภาษีที่เข้มแข็ง ไม่คิดจะสร้างอุตสาหกรรมที่ยั่งยืน พอเงินขาดมือก็ร้องขอ มันคือวงจรอุบาทของการเสพติดความช่วยเหลือที่แก้ไม่หายครับ
อ่า
แล้วการใช้ความขัดแย้งทางทหารมาอ้างเนี่ยก็ดูเหมือนจะทำกลบเกลื่อนความล้มเหลวทางเศรษฐกิจครับ เศรษฐกิจกัมพูชาช่วงหลังๆนี่พังพินาศครับ ฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์แตก ตึกร้างเต็มเรืองสีหนุวิลหนี้ครัวเรือนพุ่ง การส่งออกเริ่มฝืดเคือง รัฐบาลกำลังโดนด่าหนัก แต่พอมีสงครามชายแดน ก็เปลี่ยนจากรัฐบาลบริหารห่วย เป็นประเทศเรากำลังถูกรังแกครับ ปลุกกระแสชาตินิยม กลบเสียงด่าเรื่องเศรษฐกิจ และพอเศรษฐกิจพังจริง ๆ จากสงคราม ก็โบยความผิดให้ไทย โบยให้สงคราม ว่าที่เขมรจนลงไม่ใช่เพราะรัฐบาลฮุนบริหารไม่ดี แต่เพราะสงครามต่างหาก นี่มันแผนสกปรก เพื่อฟอกตัวเองชัดๆ ครับ
เปลี่ยนวิกฤตศรัทธาให้กลายเป็นคะแนนสงสารนี่เองนะคะ
ใช่เลยครับ ทั้งที่จริง ๆ เศรษฐกิจมันเน่าเฟะมาจากข้างในตั้งนานแล้ว และองค์กรอย่าง World Bank หรือ ADB ก็ต้องตรวจสอบประวัติความโปร่งใสของเขมรก่อนจะอนุมัติเงินกู้หรือเงินให้ครับ เรียกว่าตรวจให้ละเอียดยิบเลย เพราะเขากำลังดีลกับประเทศที่ดัชนีคอร์รัปชันแย่ที่สุดในอาเซียน ถ้าหลับตาข้างหนึ่งแล้วเซ็นเช็คให้ไปเนี่ยอาจจะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดในการปล้นเงินชาวโลกก็ได้ครับ ต้องมีเงื่อนไขที่เข้มงวดสุดๆ เช่นต้องมีองค์กรกลางเข้าไปคุมการจ่ายเงินทุกบาท ต้องเห็นของจริงก่อนจ่าย ไม่ใช่จ่ายไปก่อนแล้วค่อยไปดูไม่งั้นเสร็จโจรในคราบนักบริหารแน่นอนครับ
นี่มันเป็นการขอความเห็นใจจริงๆเหรอคะ
มันชี้ไปในทางคำขู่ที่อยู่ภายใต้ความน่าสงสารครับ คือถ้าโลกไม่สนใจก็อาจจะหาเรื่องเพื่อนบ้านอีก หรือไม่ก็ปล่อยให้จีนเข้ามาตั้งฐานทัพเพิ่ม หรืออาจจะปล่อยให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หนักกว่าเดิม มันคือการจับเสถียรภาพภูมิภาคเป็นตัวประกันครับ เพื่อบีบให้มหาอำนาจต้องหันมามองและจ่ายค่าคุ้มครองในรูปแบบของเงินช่วยเหลือ อย่างกับนักเลงไม่มีผิดครับ
น่าคิดนะคะว่าสรุปแล้วแผน B ที่เตรียมไว้คือแผนฟื้นฟูประเทศ หรือแผนหาเงินเข้ากระเป๋ากันแน่
บอกตามตรงเลยครับว่ามันคือมหากรรมหาเงินเข้ากระเป๋าภายใต้หน้ากากนักบุญ แผนฟื้นฟูประเทศเป็นแค่ฉากบังหน้า แต่เนื้อในคือการดึงเงินก้อนโตเข้ามาหมุนเวียนในระบบที่ตรวจสอบไม่ได้ ของพวกนี้มันทำกันเป็นขบวนการครับ ตั้งแต่คนชงเรื่อง คนปั้นตัวเลขความเสียหาย ไปจนถึงคนรับเงิน แผน B นี้ไม่ได้มีไว้เพื่อชาวบ้านที่บ้านพังที่เนิน 350 หรือที่อุดรมีชัยหรอกครับ แต่มีไว้เพื่อต่อลมหายใจให้ระบอบอำนาจให้กลับมาอู้ฟู่ได้อีกครั้ง โดยใช้ความสงสารเป็นเครื่องมือหากิน
ชัดเจนค่ะ
ก็จะได้รู้ชัดกันไปเลยครับ เรื่องความถูกต้องและความจริงเนี่ยเราต้องแยกแยะให้ออก กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป สวัสดีครับ